เห็นแล้วอยากให้รัศมีแขมีลูกบ้างจังเลย โมเมนต์อุ้มหลานน้องคากิ ลูกแจ็คแฟนฉันกับใบหม่อนกิติยา ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกไม่นาน ก็สร้างตำนานกับน้องคากิ ใส่ผ้าส้มกับหลานตัวน้อย เห็นสายตาที่แขมองหลานเป็นอะไรที่ละมุนแล้วก็ยังอบอุ่นมาก บอกเลยว่ารัศมีแขเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยน และก็ยังเป็นลุงที่รักหลานแบบสุดๆ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้มีทายาทเป็นของตัวเอง แต่ถ้าหากพูดถึงประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็กแล้วล่ะก็ รัศมีแขเองก็ไม่เป็นสองรองใคร รับหน้าที่บทบาทคุณแม่จำเป็นอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับน้องปกป้อง ลูกเพื่อนสนิทต้นหอม เลี้ยงดูมาตั้งแต่เท่าฝาหอย ช็อตที่รัศมีแขอยู่กับน้องปกป้อง เป็นความรักความผูกพันที่ไม่ได้มาจากสายเลือดโดยตรง ที่มากล้นเกินคำบรรยาย เพราะตั้งแต่แบเบาะลุงแขเองก็เฝ้าดูแลทนุถนอมดูแลน้องปกป้อง เรียกว่าช่วยกันเลี้ยงหลานมากับต้นหอมดุจดั่งลูกแท้ๆ ทำให้ประโยคนี้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น
โอเค ให้ลุงนั่งเหรอ
พิงดิ
อ๋อโอเคลุงจะได้นั่งสบายๆใช่ไหม
สบาย
สบายสบาย
ยิ่งโมเมนต์ที่ลุงแขดุน้องปกป้องเป็นภาษา Swedish แต่สายตาที่น้องปกป้องมองหน้าลุงบ่งบอกว่ากลัวลุงแขนั้นจะไม่รักพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้นออกมา
Låt mamma äta mat först, okej?
โดยต้นหอมก็ได้เล่าเรื่องความประทับใจนี้ว่าปกป้องจะเป็นคนที่ต้องเอาชนะต้นหอมทุกอย่าง นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นสายตาปกป้องยอมแพ้โดยเต็มใจ มันไม่ใช่แววตาแห่งความกลัวการโดนลงโทษ แต่เป็นแววตาที่กลัวลุงแขไม่รัก กลัวลุงแขผิดหวังในตัวเขา เพราะลุงแขจะไม่ดุจริงๆ ถ้าไม่จำเป็น พร้อมกับติดตลกสไตล์ของต้นหอมว่าต่อไปจะยืมมือแขจัดการน้องปกป้องหลังจากที่แม่พ่ายแพ้มาโดยตลอด
Låt mamma äta mat först, okej? Okej? Och var snäll mot mamma. Okej? Är någonting du vill ha så säg snäll. Okej? Var snäll mot mamma nu, okej?
I ask for TikTok, then all she say is I'm your girlfriend.
Var en duktig pojke nu. Inte skrika och sånt. Okej? Okej?
โอเค
Okej, vad bra! Duktig!
และเมื่อวันเกิดของรัศมีแขอายุครบ 38 ปี ก็ยังมีโมเมนต์ลุงกับหลานพร้อมกับเขียนข้อความสุดซึ้งบอกว่าลุงแก่ขึ้นไปอีกปีแล้ว ลุงไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น ลุงไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่น้องปกป้องก็คือสิ่งที่สวยงามที่เกิดขึ้นในชีวิตลุง สัญญาว่าจะดูแลตัวเองจะได้อยู่กับน้องปกป้องและคนที่รักไปนานๆ ไม่เพียงแค่กับน้องปกป้อง แต่กับหลานของเพื่อนๆในวงการบันเทิงของแข เธอก็เป็นคนที่อบอุ่นและเอาใจใส่เด็ก มีมุมน่ารักกับน้องๆหนูๆของเพื่อนในวงการบันเทิง
Hej! Hej! Kan du säga till kameran Freja?
เพราะเด็กทุกคนที่แขเจอบอกเลยเป็นอะไรที่มีความสุขช่วยทำให้แขใจชื้นมากๆ
มีคนมาเยี่ยมค่ะ
เออ
ตื่นยังคะลูก
ตื่นละ
ซึ่งไม่ว่าจะอยู่กับหลานคนไหนแขเองก็จะเปิดโหมดกลายเป็นคนละมุนไม่น้อย ดูแลหลานเก่งบอกเลยว่าหากแขจะสร้างครอบครัว การรับบทบาทเป็นทั้งแม่และพ่อก็คงจะไม่ยากเกินมือ แต่เห็นที่รักเด็กแบบนี้ ถ้าหากถามว่าแขอยากจะมีลูกเป็นของตัวเองบ้างหรือเปล่า ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็เอ่ยปากบอกเลยว่าทั้งอยากมีและก็ไม่อยากมี ตรงที่บอกว่าไม่อยากจะมีลูกเป็นเพราะว่าไม่อยากมีห่วง แม้ว่าลูกจะโตขนาดไหน สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่ดี ไม่อยากมีความรู้สึกห่วง อย่างน้อยถ้าห่วงหลานก็ยังดีกว่า ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของหลานตนเองนั้นก็ยังอยู่ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง อย่างน้อยหลานก็ยังมีพ่อแม่
เอาอ่ะคุณอาไม่อยากมีห่วงโตขนาดไหนก็สุดท้ายแล้วก็ยังห่วงอยู่ดีไม่ว่าในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราห่วงหลาน finally ก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่เขาแต่ถ้าเรายังอยู่เรายังรู้สึกโอเคแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราเราก็ยังรู้ว่าพ่อแม่เขาก็ยังอยู่
แต่ก็มีอยู่หลายครั้งที่มีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่าอยากจะมีลูกเป็นของตัวเอง เคยคุยกับสามีถ้าหากมีลูกก็คงจะย้ายไปอยู่กับสามีที่สวีเดน เพราะว่ากฎหมายที่สวีเดนสามารถอุ้มบุญได้นั่นเอง เคยโทรไปคุยกับเพื่อนซีอย่างสาวจียอน เพื่อขอไข่มาผสม ก็เลยอยากจะมีลูกครึ่งไทยเกาหลีกับเขาบ้าง
ไม่รู้คิดอะไรอยู่ดีอยากมีลูกว่ะโทรไปฮัลโหลจีจะแต่งงานกันไหมไม่รู้ขอไข่ได้ไหม
2 ใบด้วย
2 ใบอยากมีลูกโทรไปอย่างนี้เลย
โดยรัศมีแขเองก็เคยให้สัมภาษณ์การที่มีเด็กๆอยู่รอบตัวก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้บำบัดอย่างหนึ่งจากเด็กที่เคยเติบโตมาที่ไม่ได้รับความรัก แต่พอได้มาเลี้ยงหลานก็รู้สึกว่าทำไมรักขนาดนี้ ถึงได้รู้ว่าเวลารักมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันมีความสุขไม่อยากจะเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะอยากอยู่ดูเขาเติบโต อยากอยู่ดูเขาไปนานๆทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์มากขึ้น ยิ่งพอได้เห็นโมเมนต์อยู่กับหลานๆทุกคน งานนี้หลายคนก็คงอยากจะให้รัศมีแขมีลูกเป็นของตัวเองบ้างจังเลย ก็คงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อบอุ่นไม่น้อยเลยจริงๆ
เอาเพลงสิ
Happy birthday.
Happy
Happy birthday ลุงแขก.